น้ำใส ผู้ผา ผู้ผาอยู่ไหน เสียงเด็กผู้หญิงเรียกหา อยู่นี่ อยู่ทางนี้ เสียงผู้ผาดังมาจากเล้าไก่ น้ำใสเจ้าของผมทรงน้ำพุผูกโบสีชมพูเดินยิ้มเข้ามา ในมือหิ้วกระติกน้ำแข็งมาด้วย ปีที่แล้วน้ำใสไปอยู่กับตายาย แต่ปีนี้กลับมาอยู่กับพ่อแม่ พ่อของน้ำใสคือควานมิง เจ้าของปลายทะแหนแข็งที่ชอบคนพูดเพราะนั้นเอง มีอะไรหรือน้ำใส ผู้ผาถาม ขอน้ำใสเก็บไข่บ้างนะ น้ำใสชอบ น้ำใสวางกระติกน้ำแข็งบนแคร่ เปิดประตูเล้ารถเข้าไป ไก่ทั้งเล้ากระปือปีกพึบพับ บางตัวบินชนหลังคา บางตัวส่งเสียงร้อง อุ๊ย ไก่ตกใจ ขอโทษนะจ๊ะไก่จ๋า น้ำใสขอโทษจ้า น้ำใสนั่งยองยอง ยกมือไหว้ไปรอบเล้า ใครเห็นคงอดขำไม่ได้ ผู้ผาส่งตะกร้าให้น้ำใส ทั้งสองคนช่วยกันเก็บไข่อย่างเงียบๆ ต่างรู้ว่าถ้าไก่ตกใจมันจะไม่ออกไข่ ผู้ผาเก็บไข่ไม่หมด เหลือไว้ให้แม่ไก่ฟักไข่บ้าง น้ำใสยืนรอจนผู้ผานำไข่ไปให้แม่ แล้วจึงชูกระติกน้ำแข็งในมือให้ผู้ผาดู มีของมาฝากผู้ผาและใบบัวใบบัวด้วย พูดจบ น้ำใสวิ่งนำหน้าผู้ผาไปหาเพื่อนช้างทันที ใบบวก ใบบัว ชูงวง โบกหู แกว่งหางต้อนรับเพื่อนใหม่ เสียงกระดิ่งดังโพล้เพล้ กระรวนดังตรึงตริง น้ำใสเปิดกระติกน้ำแข็งให้ผู้ผาดู โอ้โห น้ำแข็งโกด ผู้ผาร้องอย่างดีใจที่เห็นของชอบ น้ำแข็งไสถูกกดจนแน่นตามรูปถ้วยสีแดง มีไม้เสียบสำหรับถือ ราดน้ำหวาน สีเขียว สีแดง สลับสี ดูน่ากิน ดึงไม้ออกก่อนนะภูผา แล้วป้อนใบบัว น้ำใสจะป้อนใบบกเอง พอน้ำแข็งเข้าปาก รสชาติหวานเย็น ใบบก ใบบัว ส่ายงวง โบกหู แกว่งหาง และย่ำเท้าเหมือนเต้นระบำ เสียงโป๊กเป๊กกรุ๋งกริ๋งดังเป็นจังหวะ เฮ้อ ชื่นใจ อร่อยจัง ภูผาและน้ำใสหยิบน้ำแข็งกดขึ้นมาดูดบ้าง เฮ้อ ชื่นใจ อร่อยจัง ทั้งหวาน ทั้งเย็น ภูผาพูด โอ้ โอ้ ใบบก อย่าแย่ง นี่ของน้ำใส เสียงน้ำใสเอะอะ ภูผาหันไปดู ใบบกใช้งวงดึงแขนน้ำใสให้เข้าไปใกล้ พร้อมทั้งอ้าปากรอน้ำแข็งกดอีก อย่า อย่า ใบบก เสียงภูผาร้องห้ามตั้งท่าจะวิ่งเข้าไปช่วย แต่ไปไม่ได้ เพราะถูกใบบัวดึงแขนไว้เหมือนกัน น้ำใสและภูผาหันมามองหน้ากัน หัวเราะดังลั่น แล้วทั้งสองก็เสียสละของอร่อยให้เพื่อนช้างที่น่ารักไป รู้จักคำนำเรื่อง โบ ไข่ เหล้า รัก บิน เด็ก ยิ้ม มอง ไว้ รับ แคร่ ถ้วย ตะกร้า พึบพับ สีแดง สีเขียว ผู้หญิง หลังคา น้ำหวาน น้ำแข็ง น้ำแข็งกด น้ำแข็งใส ไม้เสียบ ยำเท้า กระติก นั่งยองยอง เต้นระบำ ผมส้มน้ำพุ ขำ อ้า ท่า พอ วาง บาง ถาม ห้าม ผัก ชึ่ง เน่น ก่อน ก้อน รอบ ผัก เก็บ คง อด ใคร พร้อม ปวด ใกล้ เหลือ หวาน หยิบ โอ้โห เจ้าของ น่ากิน สำหรับ ชื่นใจ ขอโทษ ตั้งท่า สลับ เสียสละ รสชาติ